มึงล่ะเฮ้ย เดี๋ยวได้ไหม เอาเส้นนี้ก่อนเส้นนี้ เดี๋ยว อะไรมึงไล่มึงไล่จังนอน เจ็บคอ ไม่ตรงง่ายๆ ตรงโน้นเหมือนมันพเยอะกว่านะ เออ ได้ โอ้ มา เออบางอันไม่แน่นนี่หว่า คิวลึก โอ้ โอ้เอา โอ้ ยางจนกระเด้ง ตอน โอ้ย เออ
เปลี่ยนทางเลยครับ
ไม่เอาง่าย นี่ ยังไง โอ้ โอ้ย จะเป็นลมก่อน ยังไม่เคยได้แกะนานแสนนาน
สมัยทหาร
แม่ดูไปดูมามันก็แทบจะเท่ากัน
เปลี่ยนทำไมอันเนี้ย เอากระทะเดิมใช่ไหม
ทีแรกเขาก็เคยบอกว่า ให้แกะไง อันนี้จะให้มันเป็นชุดของโน้ตเผื่อเขาจะขาย ทีนี้เขามานี่เขา ก็ไม่ได้บอกสั่งแกะไม่แกะหรอกทีนี้ว่า แต่ก่อนเขาเคยว่าให้แกะก็ไม่แกะ มันเป็นชุดของมัน ก็ดูไปดูมาเหมือนก็มันใหญ่กว่ากันเวลามองสายตาเหมือนก็มันโตกว่ากัน เวลาแกะออกมาดูอย่างนี้ผมรู้อันไหนกว้าง กว่าหรือเท่ากันดูยากนะ
มันชิดกว่าไหนอันนู้นนะ
ไหน
พ่อดูเหมือนโค้งโค้ง
ชิดเนี่ยนะ
เนี่ยลองลองพ่อลองดูลองทำเยอะ
โอ้อันนั้นก็ช่างมัน
กระบงก็เหมือนเท่ากัน
ก็ไม่รู้ที่เราดูก็เหมือนมันใหญ่ เฮ้ยใหญ่กว่า
นิดนึง
ครึ่งเส้นไม่น้อยเราไม่เข้าหรอก ถูกแล้วเราต้องแกะแหละ
มาลอง
เอาน้ำอะไรจอยวะ จอดแจ้หน่อยเขาหมดละ โอ้อะไรเยอะ โอ้กินน้ำอะไรสั่งให้
มะนาว น้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้โอ้ย ไม่จะตีก็ได้
พี่สารเอาอะไร น้ำเขามีน้ำ เอาน้ำ พวก
ที่คก
โค้กอะไรเอาโค้กมาแก้นะมาแก้กระหาย พ่อก็เอา อะไรนะน้ำผึ้งมะนาวเหมือนกัน
ไปดูเขาโอ้ปีใหญ่ไหวทุกคืนเลยอะ
ว่าเมื่อคืนนี้หมามันเห่าไม่หยุดลองเอาไฟฉายส่องโผล่ไปหลังเล้าไก่พอดีเลยเนาะ โอ้หิ้วก็กล้วย ปากกล้วยแหลกมาแล้วว่าไปแล้ว หิ้วก็กล้วยไปด้วยก่อน
โอ้ตอนนี้มาดุดุเด้อ
มาบ่อยเนาะ
ร่างไทยไทยออกมา คู่เราแล้วออกเอกอากเมืองฮาเราอะเราก็ต้องหนีดิใช่ไหม
<laughs>
ยกพานแล้วก็ปืดเลย
ไม่แต่ถ้าเราอยู่งั้นอ่ะเรา
ไม่แน่นะ
ไม่ถ้ามันนั่นเรายกผ่านแล้วเราไถแล้ว เราอย่าเอารถวิ่งหนีเรา ถ้าเราจะหนีมันเราเข้าเกียร์เราวิ่งวนเลย
วนไปวนมามันก็
เดี๋ยวถอย ถอย
ถอยไปถอยมา
ถอยเราเลี้ยวพวงมาลัยไว้แล้วก็เลี้ยวตีหมุนอยู่นั่นแหละมันคงเข้ามาไม่ได้หรอก
วนไปวนมาแล้วนะ
หมุนถอยเวียนไว้เนี่ย
วนไม่ได
เข้ามาผานก็จิ้มแล้ววะ
้ ปืดเลยยกปานเลย <laughs> ไปเหยียบเต็มที่นะ โอ้ย เดินมาหาเรา
ไงพี่ชา รออะไรป่ะ
คู่เรา
รออะไรป่ะ รออะไรป่ะ
เดี๋ยวก็อีกสัก 4-5 ลองเสร็จแล้วเมื่อวานนี้คิดว่าเสร็จแล้วหันหลังกลับหันไปไหนได้อ้าวยังหลงอยู่เลย
เป็นไปได้ยังไง
ถ้าวนมันจะเป็นอย่างนั้นมั้งเคยวนเหมือนกันถ้าลง
ลง
ถ้าเราตัดข้ามค่อม
เอานะ
ต้องงัดไง
มันก็เอา
เราจะที่มาไล่ก็ไล่ทุกวันเนี่ยไล่
ก็เหมือนของแกมันอะไรน้ำคก
ไปกลางนี้ก็มากลางนี้ไปกลางนู้นก็มากลางนี้โอ้ยเยอะแยะไป
อยู่ตรงโน่นอ่ะบ้านโคกยานางมีตั้งหลายสิบเลยอ่ะ
เหรอนอนที่นู่น
เออมันอยู่แถวนั้นอ่ะเวลานั้นมันก็ออก มันมีคนละฝั่งที่มัน เป็นที่ฉ่ำน้ำเมื่อก่อนเคยขับรถเข้าไป ไปหาตามหารถเขาแหละเขาว่ารถเขาเสียอยู่แล้วก็ไปไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอป่าปาล์มหมูรกตึ๊บเลย สูงกำลังท่วมหัวสักหน่อยนะตรงโคนมันอ่ะแล้วที่เหลือก็เป็นกิ่งโอ้ยทึบ อย่างกระดงเลยอ่ะ
อืม
มืดทึบเลยโอ้ ดูแล้วนี่เสือช้างมาอยู่ได้แล้วนี่ว่ะ มันรกจริงๆอ่ะ ฉันออกกลัวอะไรขี่รถผ่านอ่ะ
อืม
โอ้มันโผล่มานี่กูจะทันไหมเนี่ยยังคิดอยู่เหมือนกัน
จะออกทัน
มันรกมากเลยแล้วเหมือนก็เขาไม่ได้ถางอะไรเลยไถก็ไม่ไถอ่ะ ใบปาล์มมันคุม
คุม ลกหมดเลย
แล้วหญ้าพื้น ร่องกลางมันอะไรก็ยังรกหมดเลยมันทั้งป่าเลยอ่ะ โอ้เหมือนเข้าดงเลยแหละ ก็แย่ดิไม่เล่นที่ไทยไม่ถางกันเลย นี่ก็ทำเครื่องใหม่นี่ทำเสร็จเลย เครื่องไถเสียงเพราะเลย หมดไป10,000 20,000กัน แต่อย่างนี้มันคล่องในขนาดนี้แหละ ซื้อมา 80,000 แล้วเนาะคนอื่นจะซื้อเป็นแสนกว่า <coughs> อีกคัน 7-8 หมื่นก็ไม่ <coughs> สวย อันนี้มีด้านหน้ามีอะไรให้พร้อมเขาท่านี่หว่า
มีครบอ่ะ แล้วก็มา ทำเครื่องใหม่เลย
มาแล้วก็ทำเครื่องกับซ่อมเพลาหน้าหน่อย
เท่าไหร่ ประมาณ
ตกแสนหน่อยๆก็ไม่เป็นไร ตอนนี้พวงมาลัยมันรั่วอยู่มันรั่วมาจากเขา ก็ยังได้มัน24แรง ของพวกเขา20แรง22แรงมันก็ตกเป็นแสนกว่า อันนี้ได้24มันก็ ดีหน่อย ซื้อรถตะลวยตรงนี้นะออกจากห้องเคียนมาหน่อยนึงมันจะมี
ตะลุยใช่ไหม
ป่าม่วงอยู่ข้างขวามืออยู่ซ้ายมือ ขาออกมานะแต่ขาไปจะอยู่ขวามือตะลวยนั่นแหละทำมะม่วงเนี่ย แต่ช่างใดช่างรวยอะไร นี่มาทำมะม่วง จะได้คันใหม่แล้วมันซื้อคันใหม่คิดว่ามันช้า
เลยบ้านกำนันไปปะ
เลยมาหน่อยนึง
มา
<coughs> ตรงมาตรงโค้งโค้งคงไล่ตะเสียงขวามือน่ะนะ แต่ว่าไล่จะ
ตรงสวนมะม่วงน่ะนะ
สวนไอ้จะ ตะลวยมันจะอยู่
แล้วไปจากนี้อยู่ฝ่ามือใช่ไหม
อยู่ขวามือ ก่อนเข้า อายุกำนันส่งนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ แกมาทำอย่างนั้นทีนี้จะได้คันใหม่แล้ว
เขาซื้อคันใหม่มานะ
วันนี้ขาย
ตอนนี้เขา โอ้กำลังฮอตเลยคันใหม่ๆเนี่ย เอาก็ เตรียมตัวเหรอแล้วก็ วันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่ง จัง แต่กูโบตาไอ้พรไม่แพงเหมือนกันมา
นั่นมาปอนะดูไปดูมาแล้วหักง่ายนะเผาน้อยเดียว
มา
เผานิดเดียว เคยหักมาให้ซ่อม2 คันแล้วนี่ เผามันต้องถอด สะโพกออก สะโพกเนี่ยล้อเนี่ยถอดออกมาเลย ข้างในโอ้ยเกลียน
น้อยเดียว
เท่านี้
อะไรข้างในอะนะ
ที่มันมาขับเฟืองไอ้มาปั่นล้อเนี่ย
อ่า
มันมีอีกเพลาหนึ่งมาแล้วมันมีเฟืองเล็กๆมาขับเฟืองจันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่
มาขับนะที่มัน
เผามันเสียบไอ้
นั่นแหละ
เฟืองกันแหละ
ขาด2 คันแล้ว ขาดแล้วมันไปตีอันอื่นแตกไปด้วยสิ
โอ้ แต่เข้ามาผลิตไอ้พวกฟอร์ดเล็กๆเนาะ ฟอร์ดเล็กๆถ้าผลิตมาโอ้โหเขาอยู่ไกล อันนี้ต้องใส่ไปข้างนอกมั้งลูกพี่
ไปซื้ออะไรรถคันนี้ไหม
มันแต่งตัว
ซื้ออะไรรถคันนี้ยังไม่ได้แกะให้เขาเลย
ก็ว่ามาบ้านไปซื้อแหละ
ไม่ได้ ปิดวันอาทิตย์
อ๋อร้านปิด
แถวนี้ก็โทรเช็คแล้วปิดหมด
วันนี้ก็วันหยุดเขาอีกอ่ะ
ก็ไม่รู้ วันหยุดอะไรก็ไม่รู้วันนี้ มันหยุดราชการนี่เจ๋งมั้ง
อืม
ไม่แต่โรงงานก็บางอันเขาก็ไม่หยุด
ไม่หยุดเลย
แต่ลูกชายเนี่ยเขาบอกว่า เพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเร่งงานมาเยอะแล้ว ทีนี้ก็
ไม่หยุด
งานมันน้อยแล้วก็เลยวันนี้เลยไม่ไป แต่เมียไปอยู่เมียไปอีกโรงงานหนึ่ง
เอาคนละโรงงาน
คนละโรงงาน
อืม
เพราะอะไรจุด
ขาดหมดเกลี้ยงเลยอะคันแดงอะ
ก็
หมดเกลี้ยงแหละ
ก็หมดเลย มันไม่
เขาขับไอ้ตีนมันก็ไม่ยกขึ้นจากคาดเลยอะ
มัน โอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นไปเหยียบแค่ไม่ได้
เข้า นั่นแหละคนงานคนมันน่ะนะ
ลูกปืนมันจะแตกเอาด้วยฮะ
ใช่ป้อมไป
ถ้าคลัตช์ไม่หมดก็ลูกปืนจะแตก พอรถออกได้แล้วออกไปเลยนอกจากว่าจะเราถอยเข้านี่เราคอยจะเลีย
เออ
ยังไปเนี่ยได้อยู่
เบาๆหน่อยก็ได้ ไม่ใช่
แล้วอย่างนึงเหยียบคลัตช์หน่อยๆแล้วก็เร่งบั้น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 
อืม
บั้นบั้นถอยหน่อยบั้นกินคลัตช์แบบนั้นกินคลัตช์
นี่แหละกินขาด
เปลืองคลัตช์
มันตอนออกตัวเหรอ
ไม่ต้องไปเร่งขนาดนั้น เราฟังเสียงเราก็รู้แล้ว ว่ารถมันจะ <coughs> โอ้ยเนี่ย <coughs> ทำขนาดจะมีแต่ปัญหาเยอะๆโอ้ย เหนื่อยเลย น่าจะผ่านงานยากก็อีเก่งนี่ใส่ไปแล้วยังเสือกขับไม่ได้โอ้ย ทำอะไรเนี่ย ให้ถอดอีกทีหนึ่งโอ้ยมันก็เห็นแล้วมันก็เบื่อแล้ว ใส่ยากจะตายแคบก็แคบ
งานเยอะนี่ต้องมีคนช่วยสองสามคนเนาะ
เออไอคนนั้นมัน ก็มันเสือกไปทำไมอย่างวะไอคนขาเสียเห็นไหม ที่มาช่วยทำอ่ะเห็นไหมไอคนขาเสียน่ะมีคน
เหรอ
เออมา2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แล้วมันเว้นไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะกลับไปบ้าน <coughs> เมื่อก่อนมันก็ ไปอยู่ไปกลับทุกวันทำไปทำไมขี้เกียจมาค้างอยู่นี่เอาค้างอยู่นี่ทำที่นอนให้ค้าง ก็เที่ยวไอ้ แล้วก็เที่ยวติดโทรมาชวนเดี๋ยวโทรมาหาเดี๋ยวเข้ามาหาไอ้นี่เลยก็ไม่เป็นทำอะไร
ไอ้
ทำไปทำมากลับบ้าน
กลับมาแล้ว
กลับไปทำไมไม่รู้กลับไปแล้วไปทะเลาะกับพ่อพ่อมีดฟันหัวซะ
แล้วไม่มาเลย
เออรักษาแผลแล้วมั้ง โอ้ยเติมพลังหน่อยกันโอ้ร้อน เอาดิเอาดิ เพราะว่าพ่อมันชอบกินเหล้าไอ้นั่น